สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปแจงยอด PV ค่ะนะคะ โอเค มาที่หน้าหลักกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตรงแจงยอดนะคะ แจงยอด PV แตะตรงแจงยอด PV บรรทัดที่ 2 นี่นะคะ โอเค จากนั้นมาใส่รหัสนะคะ รหัสที่เราจะแจงไปนะคะ โอเค เราจะแจงไปที่ไหนใส่รหัสเลยนะคะของเก๋ใส่ไปแล้ว หลังจากใส่รหัสเสร็จแล้วกดค้นหาค่ะ ดูว่าชื่อกับรหัสตรงกันไหมนะ เผื่อไปใส่รหัสผิดนะคะ มันอ๋อชื่อตรงนะคะ โอเค ใส่ยอดไปเลยค่ะ เราจะแจงจำนวนเท่าไหร่ในที่นี้จะแจง 20 นะคะ เพื่อทดลองให้ดู บรรทัดต่อมานะคะ ใส่รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใส่ตามข้างหน้าที่เราเห็นนะคะ จากนั้นมาที่ดูก็คือเพิ่มตำแหน่ง หรือรักษายอดหรือโฮนะคะ เพิ่มตำแหน่งก็คือไปเพิ่มตำแหน่งให้เขาอะค่ะ เขาอาจจะขาดตรงนั้นก็ไปเพิ่มตำแหน่ง หรือรักษายอดก็ในกรณีที่เขาต้องการให้รักษายอด ในส่วนของโฮก็คือการเก็บไว้ในไว้ที่รหัสของเขา เขาอาจจะไปแจงทำอย่างอื่นได้ทีหลังนะคะ ในที่นี้เลือกเป็นการโฮนะคะโอเค จากนั้นกดตรวจสอบเลยค่ะ โอเค ตรวจสอบมาเราก็ดูนะคะว่ารหัสตรงไหม ชื่อโอเคไหมจำนวนคะแนนถูกต้องไหม เมื่อมั่นใจแล้วนะคะ กดรหัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ส่งขึ้นมานะคะ เป็นการยืนยันนะคะ จากนั้นกดบันทึกได้เลย จบแล้วนะคะ นี่ขึ้นบันทึกมาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราไปดูนะคะ ไปที่หน้าหลักนะคะ ไปดูว่าประวัติการแจงก็ได้นะมาตรงแจงยอดเหมือนเดิมนะคะ มาดูรายงานแจงยอด PV นะคะ อันนี้ยังไม่ขึ้นก็คือวันนี้นะคะ เราต้องไปเลือกตรงที่ผู้โอนเมื่อสักครู่นี้เราเป็นผู้โอนใช่ไหมคะ แตะตรงผู้โอนนะคะ เห็นไหมคะ เห็นตรงผู้โอนไหมคะ โอเค ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ผู้โอนนี่นะคะ แล้วก็มาใส่วันที่นั่นโอเคอยู่แล้วนะคะโอเคนะคะ แตะตรงผู้โอน แล้วก็เลือกตรงแสดงรายงานเลยค่ะนะ ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยนะคะ แจงคะแนนไปนะคะ ในที่นี้กีไม่ได้ใช้รหัสของกีในการที่จะแจงไปนะคะ กีใช้อีกรหัสหนึ่งกีแจงเข้ามาหารหัสของกีนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือนะคะ มีอีกอันนึงนะคะ มีอีกอันนึงก็คือตรงในส่วนของแจงยอดเหมือนกันนะคะ เลือกมาตรงเคลื่อนไหวยอดนะคะ เคลื่อนไหวยอดก็สามารถแตะได้ดูนะคะ ดูจากค้นจากวันที่ได้ด้วยนะคะ นี่เราใส่วันที่ได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดแสดงรายงานนะคะ นี่ก็จะมีนะคะว่ามีใครแจงยอดไปนะคะ อันนี้สามารถดูได้เหมือนกัน โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ติดขัดยังไง หรือไม่เข้าใจทักถามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ